ไอ้ตัวดำ
มันจ้องอาจารย์แล้วนะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันจ้องอยู่ข้างใน
ยืนอยู่ก่อนนะ
นะครับ วันนี้ก็มาดูสวนกล้วยที่พระราม2นะครับ ปลูกไปประมาณสัก ปีกว่านะครับ อันนี้เราลักษณะต้นนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ดูลำต้นนะฮะนี่ นะครับ เป็นหน่อกล้วย ยาวมากเลยนะครับ นะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ปลูกจาก ต้นเล็กๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ลักษณะเครือ ใหญ่มากนะครับ เนาะ อันนี้เป็นกล้วย น้ำว้านะครับนี่ ดูแต่ละพันธุ์ ก็มีความต่างกันนะฮะ นี่ลำต้นนี่สูงมากเลยนะครับ